เอาละครับผมกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆคนนะครับ ที่แวะเวียนเข้ามาใน channel ANAN ROOM นะครับ วันนี้ก็ <laughs> มีรายการใหม่ครับเพิ่งคิดชื่อได้เมื่อกี้ครับ ในการเปิดขำๆนะครับ เนื่องจากวันนี้ ไปเที่ยวงานหนังสือนะครับที่ เซ็นทรัลแอร์พอร์ตเชียงใหม่มานะครับ ช่วงนี้เขากำลังจัดงาน วันนี้ก็วันที่3แล้วพรุ่งนี้วันที่4ก็พรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้วครับ ก็ ใครที่ได้เข้ามาดูคลิปนี้อยากไปเที่ยวงานหนังสือก็ ลองไปแวะไปเวียนดูนะครับที่เซ็นทรัลแอร์พอร์ตนะครับ ชื่องานหนังสืออะไร มหกรรม ฤดูร้อนอะไรสักอย่างผมก็จำไม่ค่อยได้ แล้วก็แบบ คิดอะไรของผมไม่รู้ก็ไปเดินดูที่ร้านที่มัน ขายของเกี่ยวกับอนิเมะอะไรพวกนี้นะครับ มันก็จะมีการสุ่มอะไรเขาเรียกอะไรหมุนๆผมก็จำไม่ได้ไม่ใช่ คล้ายๆกาชานั่นแหละก็ จะมีสุ่ม500 บาท ได้ figure แน่นอน1ตัว <laughs> แล้วก็จะมีนี่ครับ ประเด็นของวันนี้ก็คือ ไอ้ถุงนี่แหละ ไอ้ถุงสุ่มนี่แหละที่ผมไป ซื้อมา ในงานนะครับ อันนี้ก็จะมารีวิวสั้นๆขำๆนะครับ ว่า เราจะได้อะไรพี่เขาบอก การันตี figure 1ตัวแบบสุ่มนะครับแบบสุ่มไม่เกี่ยวกับหน้าปกนี้เลยหน้าปกนี้ก็แค่เป็น โปสเตอร์ที่เราสามารถ เอาไปแวะได้ ผมก็เอา แบบ อ้าวแมวมาร้องเลยเนี่ย โปสเตอร์ของ จูจูสึไคเซ็น มันก็สวยดีนะครับ เนื่องจากทำไมผมเลือกถุงนี้ก็เพราะว่า รู้สึกมันถุงนี้มันหนักกว่าคนอื่นละก็หวังว่ามันน่าจะได้ของดีนะครับ แล้วก็โปสเตอร์นี้ก็ซื้อมาเหมือนกัน โปสเตอร์ไททัน Attack on Titan ซีซั่น3 part 2เห็นมันสวยดีนะครับแล้วก็ราคาแค่60 บาทก็เลยไปซื้อ ถ้าใครอยากไปตามซื้อก็ ไปซื้อได้ครับ อ่ะมาเข้าประเด็นกันเลยวันนี้ เดี๋ยวผมขอ แกะโปสเตอร์มันออกมาเฮ้ยไม่แกะละไปขอข้างในเลย มา ไปขำขันไม่รู้ว่าจะขำขันแค่ไหนนะอ๋อลืมบอกไปถุงนี้ก็ราคา500 บาทนะครับ หรือว่าบอกไปแล้วไม่รู้ เราจะมาเปิดขำๆกันดู ปึ๊บมันจะล้วงเข้าไปแล้วนะครับ เฮ้ยเจอกล่องอะไร น่าจะเป็นกล่อง figure หรือเปล่าเดี๋ยวเราขอเอาอย่างอื่นออกมาก่อน แมว ได้แฟ้มครับ เรื่องอะไรหรอ ไม่รู้จักเหมือนกันนะครับ กล้องไม่โฟกัสอีกอ่านว่าอะไร โฮมูระ อาคิมิเหรอ <laughs> สั้นๆก็คือ ไม่รู้จักครับ เขาไม่บอกว่าจะการันตีได้อะไรนะ figure 1ตัวแล้วก็ ของเกี่ยวกับอนิเมะเกี่ยวกับแฟ้มอะไรพวกนี้อีกนะครับ ชิ้นต่อไป เข็มกลัดแบบสุ่ม อ้าวได้อะไรนะครับ เรื่องนารูโตะ โจจิหรือเปล่า นี่ก็ใคร ไม่รู้เหมือนกันนะครับ <laughs> ใครรู้ก็ คอมเมนต์บอกได้นะครับ เอาต่อไป เหลืออะไรอีกไหม มีอยู่ จะเอ แปว ที่ห้อย แล้วก็ ที่หนีบตัวหนีบ จากเรื่องอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ สุ่มจริงๆด้วยสุ่มจนผมไม่รู้เลยว่าคืออะไร <laughs> มันมีอะไร นะครับน่าจะหมดแล้วครับแล้วก็ ชิ้นสุดท้าย แจ็คพอตของเรา ปึ๊บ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  ของเซกาครับ ไม่รู้จักครับ ก็น่าจะไม่รู้จักนะครับ คานัน มัสึ อุระ The First ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าคืออะไร เดี๋ยวเรามาแกะดูนะครับ เฮ้ย <laughs> ขำๆไหมล่ะ ไม่รู้เลย พวกคุณคิดว่าคุ้มกันไหมครับลองขอเปิดแล้วครับผมก็ออกมาเรียบร้อยครับ ก็คือ น้องคนนี้แล้วกันครับ <laughs> มันมาจาก อะไรนะ อะไรอะ School Idol Project นะครับ แต่ผมไม่ได้ดูนะครับเรื่องนี้ก็เลยไม่รู้จัก ก็เมื่อกี้ไปค้นหาตัวนี้มาก็ ราคาอยู่ที่250 บาทใน Shopee เมื่อกี้ผมค้นไปดู <laughs> เป็นไงล่ะครับคุ้มไหมครับ คุ้มจัดเลยก็ยังไงก็เปิดขำๆแล้วกัน อย่าคิดมาก คิดมากก็ ถือว่าเป็นการ เริ่มรายการใหม่ของเราแล้วกัน เปิดขำๆ แต่ดูก็ตัวใหญ่นะครับก็โอเคอยู่ ก็น่ารักดี ก็เดี๋ยวก็ไปตั้งไว้ตรงนั้น ก็สำหรับวันนี้ก็ไม่มีแล้วครับสำหรับรายการเปิดขำๆวันนี้ ขอบคุณมากครับ ที่เข้ามารับชมและรับฟังนะครับก็วันนี้ก็ ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณค่ะ บาย